ข้าวครัวหัวเจ้ามาหุงข้าวไว้หม้อใหญ่ หันไปดูในซองไฟ เห็นเคยแล้วใจ มันอึง เมื่อก้าวนาพ้นปัดกินให้จนพุงตึง ผ่านไปลาวอีกมือหนึ่ง ที่เรานี่ได้ พึงเคย เพื่อนแรงวันก่อนว่าเคยร้อนร้อยนักหน้าแต่เราไม่เคยลองมาเพื่อนมันยังว่าเราเฉย ช่วยบอกสักทีเคยร้อยมีสีแบบไหนเอ่ยเมื่อรู้แหล่งแจ้งมาเลยเพราะเราอยากได้เคยดี ที่ปากใต้เขาวางเคยใกล้แถวไหน สงขลาหรือว่าหาดใหญ่ หรือให้ไปสุราษฎร์ธานี กระบี่พังงา ไปหามาแล้วไม่มีหวนลบกลับเมืองคอนซี อีกทีมาที่บ้านเรา ยับจีแล้วเว้ยมองดูปุกเคย ก็หมดก็คนข้างบ้านก็อด พูดแบบประชดใส่เรา ไม่มีเคยไหมก็หันครำไปติดบุกเก่า มานั่งแค้นแค้นคอดเอา พอมีให้เราได้กิน